ทีนี้ของมีนานะ
ไหนดี
ตามใจเลยได้หมด มา
สองสาม
ปึ๊บ
สวัสดีค่ะพบกับเกษตรขั้นบันไดอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแข่งกินมะนาวห้ามเปรี้ยวกันค่ะ ปากว่างๆก็เลยแบบ อยากกิน ไม่เห็นเปรี้ยวๆปากแบบ นี่ อืม ชิม
กติกาเป็นไงกติกา
กินแล้วห้ามเปรี้ยว
ห้ามทำหน้าเปรี้ยวฮะ
ได้ค่ะ โอ้ ยังไม่หอม หนึ่ง สอง สาม ยาฮู อ่ะ อ่าหมดแล้วค่ะ
นาว น้ำจิ้มก็มี พริกป่น มีอะไรนะ
ปลาเกลือ
น้ำปลาเกลือนิดนึง แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลหน่อย
ใครจะกินกับกะปิอย่างนี้ก็ได้นะ ชอบกินกับกะปิมา
เอาละ
เอาชิ้นใหญ่ดีกว่า
โอเค
สะใจดี มา
หุย
นะครับ เปรี้ยวก่อนได้ไหม
อ่ะแล้วแต่ <laughs> อ่ะเชิญซ้อมเปรี้ยว เอาอืมไหนบรรยายรสชาติสิคะ
ว้าว บรรยายรสชาติสิคะ
อ่ะ มาชิ้นที่สอง ทีนี้ของมีนานะ
ที่ไหนดี อันนี้แล้วกัน
ตามใจเลยได้หมด มา
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ ว้าว หน้านิ่ง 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 โอเคเปล่าเออ
นี่นะคะ ชิ้นที่สองของคุณพ่อน้อย กินเลยครับ กินเลย ชิ้นไหนดี
เมื่อกี้ก็ชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่ไปแทบลงคอไม่ทัน <laughs> แสบคอมาก
อ่ะกินหนึ่งสองสามอ้ำ ได้ไหม จะผ่านไหมผ่านไหม
อีกชิ้นอีกชิ้นแถมชิ้นสามเลยนะเบิ้ลเลยนะ
เออ
ฮะ
แสดง
ชิ้นสาม
หนูก็ต้องกินอีกสองชิ้นสิ
ชิ้นเดียวดิไปชิ้นที่สามพ่อก่อน
เออโอเค
วันทู
ปุ๊บ อืม ผ่านไหมเอ่ยผ่านไหมจะจะผ่านด่านไหม อ่ะ
อ๋อดูตา
โอเค
ตาตาเปรี้ยว
โอเคโอเค ว่า ชิ้นที่สามค่ะ
สามของนี่นะ ต้องเคี้ยวด้วยนะชิ้นเนี้ย
อืม โอ้หนูก็เคี้ยวอยู่
ต้องเคี้ยวละเอียดเลยนะ
โอ้โห
มามา
อืม
จัดเลยชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น
เอาแล้วนะ
อ่ะเคี้ยวนะ เอาปาก
Wow.
นะคะสรุปก็น่าจะจบลงด้วยชิ้นที่สามชิ้นที่สี่นะคะ พ่อยอมแพ้แล้วหนูก็ไม่ไหว <laughs> โอ้เปรี้ยว แถมชิ้นเออ เปรี้ยวมากเลย บ๊ายบายค่ะอย่าลืมไปทำกินด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย